เมื่อคืน คุณฝันไหม บางคนอาจตอบได้ทันที ฝันสิ จำได้ด้วย แต่บางคนกลับนึกเท่าไหร่ก็จำไม่ได้เลย เหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น ทั้งที่จริงๆ แล้ว ทุกคนฝัน แค่บางครั้งสมองเราเลือกจะเก็บ หรือลืมมันไปเฉยๆ เท่านั้นเอง ว่ากันว่า มนุษย์เราใช้เวลาประมาณ1ใน3ของชีวิตไปกับการนอน และในเวลานั้น ราว2 ชั่วโมงของทุกคืนคือช่วงที่สมองกำลังฝันอยู่ พูดง่ายๆ คือ เราใช้เวลาเกือบ 6 ปีของชีวิต อยู่ในโลกของความฝัน โดยไม่รู้ตัว แต่น่าสนใจไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกคืนแบบนี้ กลับเป็นสิ่งที่มนุษย์ยังอธิบายได้ไม่แน่ชัดว่ามันคืออะไร ทำไมสมองต้องสร้างภาพ เสียง และเรื่องราวขึ้นมาในขณะที่เราหลับสนิท มันมีเหตุผลทางชีววิทยา หรือเป็นเพียงเศษความคิดที่สมองกำลังระบายออกมากันแน่ บางคนฝันถึงอนาคต บางคนฝันถึงคนที่จากไปนานแล้ว บางคนฝันถึงสถานที่ที่ไม่เคยมีอยู่จริง และบางคนฝันถึงสิ่งที่เหมือนจะมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ ในทุกยุคสมัยของมนุษย์ ความฝันจึงไม่ใช่แค่ภาพในหัวตอนหลับ แต่มันคือรหัสลึกลับที่ผู้คนพยายามถอดความหมายมานับพันปี ตั้งแต่กษัตริย์อียิปต์ที่ใช้ความฝันทำนายโชคชะตา ไปจนถึงนักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ที่ต่อสายตรวจคลื่นสมองเพื่อหาคำตอบว่า แท้จริงแล้ว สมองกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนั้น คืนนี้เราอยากพาคุณไปสำรวจโลกอีกใบ โลกที่เกิดขึ้นอยู่ในหัวของเราเอง โลกที่เต็มไปด้วยภาพ เสียง อารมณ์ และความรู้สึก ที่บางครั้งสมจริงยิ่งกว่าความจริง โลกที่เราทุกคนรู้จักดี แต่ไม่มีใครเข้าใจมันอย่างแท้จริง โลกแห่งความฝัน
ลองจินตนาการดู คุณกำลังอยู่ในทะเลทรายอียิปต์เมื่อกว่า 3,000 ปีก่อน ท้องฟ้ายามค่ำเงียบสงัด มีเพียงแสงดาวพรั่งพรายเหนือพีระมิด ในกระโจมของนักบวชคนหนึ่ง มีชายหนุ่มกำลังเล่าความฝันเมื่อคืนให้ฟัง เพราะในยุคนั้น ความฝันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย แต่มันคือสารจากเทพเจ้า ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่า เมื่อมนุษย์หลับ วิญญาณของเราจะล่องลอยออกจากร่าง เดินทางไปยังโลกอีกฝั่งเพื่อพบเจอกับเทพ หรือวิญญาณบรรพบุรุษ และสิ่งที่เราพบเห็นในความฝัน คือข้อความที่พวกท่านส่งกลับมา บางครั้งเพื่อเตือนภัย บางครั้งเพื่อให้คำแนะนำ จึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาจะมีนักทำนายความฝันเป็นอาชีพจริง ๆ และยังมีสมุดแห่งความฝัน ซึ่งจารึกสัญลักษณ์ไว้ เช่น ฝันเห็นงู แปลว่าได้รับการปกป้องจากเทพ หรือฝันเห็นน้ำ คือการชำระล้างบาปในใจ ข้ามมาที่กรีกโบราณ ที่นั่นมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ชื่อว่าแอสเคลปิออน วิหารแห่งการรักษา แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ หนึ่งในวิธีการรักษาของพวกเขาคือการนอนหลับเพื่อฝัน ใช่ คนป่วยจะมานอนในวิหารนี้ เพื่อให้เทพแห่งการแพทย์แอสเคลปิอุสทรงนิมิตแห่งการรักษามาในความฝัน พอตื่นขึ้นมา พวกเขาจะเล่าฝันให้นักบวชฟัง แล้วนักบวชจะตีความว่า เทพเจ้าบอกให้รักษาอย่างไร เรียกได้ว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใช้ความฝันเป็นยารักษาเลยก็ว่าได้ แต่ไม่ใช่แค่โลกตะวันตกเท่านั้น ในจีนโบราณเองก็มีแนวคิดว่า ความฝันคือการเดินทางของจิต โดยเฉพาะในลัทธิเต๋า มีความเชื่อว่าจิตสามารถออกจากร่างไปเยือนมิติอื่นได้ขณะหลับ เรื่องนี้สะท้อนอยู่ในวรรณกรรมจีนชื่อดัง จวงจื่อฝันว่าตัวเองเป็นผีเสื้อ ที่ตั้งคำถามว่า เรารู้ได้อย่างไร ว่าตอนนี้เราตื่นจริง หรือยังอยู่ในฝัน สำหรับคนไทยเองในสมัยโบราณ เราก็มีตำราทำนายฝันที่ผสมความเชื่อทางพุทธและไสยศาสตร์ ฝันเห็นงู หมายถึงเนื้อคู่จะเข้ามา ฝันเห็นฟันหลุด แปลว่ามีญาติผู้ใหญ่จะล้มป่วย แม้จะฟังดูเชิงไสยศาสตร์ แต่จริงๆ แล้วก็สะท้อนว่ามนุษย์พยายามตีความสิ่งที่เข้าใจไม่ได้ โดยเครื่องมือที่ตัวเองมีในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ กรีก จีน หรือไทย ความฝันในสายตาของคนโบราณคือ สะพานเชื่อมระหว่างโลกของคนตื่น กับโลกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันคือช่วงเวลาที่จิตเราเปิดออก และบางทีอาจมีบางสิ่งจากอีกฝั่งพยายามสื่อสารกับเราอยู่จริง ๆ
จนมาถึงศตวรรษที่ 19 20 โลกของความฝันเริ่มมีแสงสว่างจากเหตุผลและวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าความฝันไม่ใช่ข้อความจากเทพหรือวิญญาณ แล้วมันคืออะไร ยุคนั้นยังไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัยเหมือนวันนี้ นักวิจัยต้องพึ่งการสังเกตตัวเอง และบันทึกฝันของผู้ทดลอง แต่การทดลองเริ่มเผยให้เห็นอะไรบางอย่างที่น่าตื่นเต้น ความฝันไม่ได้เกิดจากโลกวิญญาณ หรือพลังเหนือธรรมชาติ มันเกิดจากสมองของเราขณะหลับเอง แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่า เมื่อเรานอนหลับ สมองไม่ได้ปิดตัวเหมือนร่างกาย แต่กลับทำงานอย่างกระตือรือร้น บางส่วนของสมองมีพลังงานมากกว่าตอนตื่นเสียอีก นี่แปลว่า ฝันคือผลลัพธ์ของกระบวนการทางสมอง ไม่ใช่เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติอีกต่อไป แต่ก็ยังเต็มไปด้วยปริศนา นักวิจัยเริ่มสังเกตว่า บางคืนเราฝันชัดเจน บางคืนแทบจำไม่ได้เลย บางคนฝันเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึก บางคนฝันเรื่องเหตุการณ์ประจำวัน และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ พวกเขาพบรูปแบบการทำงานของสมองที่สัมพันธ์กับฝัน นี่คือก้าวแรกที่ทำให้ความฝันถูกวิเคราะห์ด้วยวิทยาศาสตร์ และเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบช่วง REM หรือ Rapid Eye Movement ซึ่งจะเป็นบทบาทสำคัญในหน้าถัดไป พูดง่ายๆ คือ ความฝันยังคงมีความลึกลับ แต่เราเริ่มเข้าใจว่ามันเป็นกิจกรรมทางสมองที่เกิดขึ้นอย่างมีแบบแผน และไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติอีกต่อไป นี่เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มเปลี่ยนมุมมอง จากการมองฝันเป็นประตูสู่โลกอื่น สู่การมองฝันเป็นหน้าต่างสู่สมองของเราเอง
ลองนึกภาพตัวคุณนอนหลับอยู่ตอนนี้ ร่างกายของคุณสงบสนิท เงียบเหมือนไม่มีชีวิต แต่จริงๆ แล้ว สมองของคุณกำลังทำงานอย่างบ้าคลั่ง ช่วงที่เราฝันชัดที่สุด เรียกว่า REM sleep หรือ Rapid Eye Movement ชื่อฟังเหมือนเรียกให้ตาเราวิ่งไปมา แต่ความจริงมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ ในช่วง REM สมองของเราทำงานเกือบเท่าตอนตื่น เราเห็นภาพ เสียง อารมณ์ และเรื่องราวเหมือนกำลังเล่นหนังในหัว แต่ร่างกายเรากลับหยุดนิ่ง นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ ร่างกายถูกล็อกไว้โดยสมอง เพื่อป้องกันไม่ให้เราทำตามฝันจริง ๆ ลองจินตนาการดู ถ้าเรากำลังวิ่งหนีเสือในฝัน แล้วร่างกายขยับตามจริง ๆ คงเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแน่ ๆ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า การล็อกนี้เป็นกลไกป้องกันตัวเองของสมอง เพราะขณะที่สมองทำงานราวกับตื่น กล้ามเนื้อกลับได้รับคำสั่งให้พักผ่อนและไม่เคลื่อนไหว นี่คือเหตุผลที่เราสามารถผจญภัยในโลกฝันโดยไม่ล้มลงจากเตียง นอกจากนี้ REM ยังมีความสำคัญต่ออารมณ์และความทรงจำ นักวิจัยพบว่าการฝันช่วยประมวลผลอารมณ์ และช่วยให้เราปรับตัวต่อความเครียด บางทีความฝันที่เราจำไม่ได้เลย อาจเป็นวิธีสมองซ่อนตัวช่วยให้เราจัดการกับเรื่องยากๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างวัน สรุปคือ ฝันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่ก็ไม่ธรรมดา มันคือโลกที่สมองสร้างขึ้นเอง ที่เราได้เข้าไปสำรวจทุกคืน โดยที่ร่างกายถูกล็อกไว้อย่างปลอดภัย และสมองกำลังทำงานอย่างเต็มกำลัง
คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมสมองของเราถึงยุ่งอยู่กับเรื่องแปลกๆในความฝัน ทั้งที่เรานอนอยู่บนเตียง สงบสนิท และไม่ได้ทำอะไรเลย นักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสันนิษฐานหลายอย่างเกี่ยวกับความฝัน และพบว่ามันอาจมีหน้าที่สำคัญต่อสมองและชีวิตเรา 1. ฝันเพื่อประมวลผลความทรงจำ สมองเราไม่เคยหยุดทำงาน และในช่วง REM สมองจะคัดแยกความทรงจำ เหมือนสมุดบันทึกขนาดใหญ่ ที่ต้องจัดเรียงหน้าใหม่ เรื่องที่สำคัญจะถูกเก็บไว้ เรื่องไม่จำเป็นอาจถูกลบ ฝันคือกระบวนการทดลองเล็กๆ ที่ช่วยให้เราจำสิ่งที่สำคัญ และเรียนรู้จากวันนั้น 2. ฝันเพื่อซ้อมสถานการณ์อันตราย บางทฤษฎีชี้ว่า ฝันเหมือนการซ้อมรบของสมอง เราอาจฝันถึงการถูกไล่ล่า ตกจากที่สูง หรือเจอสัตว์ร้าย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นวิธีสมองเตรียมความพร้อม ให้ร่างกายและจิตใจรับมือกับภัยจริง ลองคิดดู หากสมองซ้อมในฝัน เราอาจรอดจากเหตุการณ์จริงได้ง่ายขึ้น 3. ฝันเพื่อบรรเทาอารมณ์ที่ยังค้างอยู่ ฝันยังช่วยให้เราปล่อยอารมณ์ที่ถูกกดไว้ ความกลัว ความโกรธ ความเศร้า บางครั้งเราฝันเรื่องแปลกๆ จนตัวเองตกใจ แต่จริงๆ นั่นคือสมองกำลังเคลียร์ความเครียด และปรับสมดุลอารมณ์ ฝันบางครั้งจึงเหมือนห้องน้ำจิตใจ ที่เราไม่รู้ตัว แต่สมองทำงานอย่างเงียบๆเพื่อเรา แต่ถึงแม้จะรู้แบบนี้ ฝันก็ยังเต็มไปด้วยความลึกลับ เพราะบางเรื่องราวในฝันของเรา ก็อธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลตรงๆ และบางทีนั่นก็เป็นเสน่ห์ของมัน
ตอนนี้เราจะขยับจากชีววิทยา เข้าสู่จิตวิทยาคลาสสิกที่ว่าด้วย จิตใต้สำนึก ซิกมันด์ ฟรอยด์นักจิตวิเคราะห์ชาวออสเตรีย เคยกล่าวไว้ว่า ความฝันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเพียงการประมวลผลข้อมูล แต่เป็น หน้าต่างสู่จิตใต้สำนึกของเรา ในทัศนะของฟรอยด์ความฝันคือเวทีที่เราได้ระบายแรงขับทางเพศ และความต้องการที่ถูกกดไว้ในชีวิตประจำวัน เขาเชื่อว่า เมื่อเราหลับ สมองจะปลดตัวกรองทางสังคมให้ทำงานชั่วคราว และความปรารถนาที่เราไม่สามารถแสดงออกมาได้ จะปรากฏในรูปแบบสัญลักษณ์ในฝัน ตัวอย่างที่คลาสสิก และแอบขำเล็กน้อยคือ ฝันเห็นงู ฟรอยด์อาจตีความว่า เป็นสัญลักษณ์แทนอวัยวะเพศชาย ฝันเห็นกล้วยหรือผลไม้ยาวๆ ก็อาจสะท้อนความปรารถนาที่ถูกกดไว้เช่นกัน ฟังแล้วอาจทำให้เราขำ หรือรู้สึกเขินๆ แต่สำหรับฟรอยด์ทุกสัญลักษณ์ในฝันมีความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับแรงขับและความต้องการที่ถูกเก็บซ่อนไว้ แม้ทฤษฎีของฟรอยด์จะไม่ได้รับการยอมรับในทุกกรณี แต่สิ่งที่เขาทำให้เราเห็นคือ ฝันเป็นหน้าต่างสู่ความคิด และอารมณ์ที่เราอาจไม่เคยตระหนัก และบางครั้งก็สะท้อนความตลก หรือความแปลกประหลาดในตัวเราเอง
ดังนั้น เมื่อคุณฝันถึงสิ่งที่แปลกๆ หรือหัวเราะกับฝันที่ดูประหลาด อย่าคิดว่ามันไร้ค่า มันอาจเป็นข้อความลับจากจิตใต้สำนึกของคุณเอง
หลังจากที่เราได้รู้จักฟรอยด์และความฝันที่เป็นหน้าต่างสู่แรงขับและความปรารถนา เรามาดูอีกมุมหนึ่งของความฝันกันครับ มุมมองของคาร์ล ยุง ยุงมองว่าความฝันไม่ใช่แค่การระบายความปรารถนา แต่เป็นภาษาแห่งจิตใจ ทุกสัญลักษณ์ในฝัน คือคำพูดของจิตใจที่พยายามสื่อสารกับเรา บางครั้งก็เป็นคำเตือน บางครั้งก็เป็นแนวทางให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ฝันเห็นน้ำเชี่ยวกราก ยุงอาจตีความว่าเป็นอารมณ์ที่ยังควบคุมไม่ได้ หรือความรู้สึกลึกๆที่กำลังพัดผ่านใจเรา ฝันเห็นบ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้าง อาจสะท้อนถึงความทรงจำเก่า หรือด้านในของตัวเองที่เราลืมหรือไม่กล้าพบ สิ่งที่น่าสนใจคือ สัญลักษณ์เดียวกันในคนต่างกัน อาจมีความหมายต่างกัน เพราะความฝันสะท้อนจิตใจเฉพาะตัวของแต่ละคน มันเหมือนเป็นรหัสที่เราเองก็ยังไม่เข้าใจเต็มที่ และยุงเชื่อว่าการตีความฝันอย่างถูกวิธี สามารถช่วยเราเข้าใจตัวเองลึกขึ้น และบางครั้งก็อาจนำทางชีวิตเราได้ สรุปง่ายๆ ถ้าฟรอยด์มองฝันเป็นหน้าต่างสู่แรงขับ และความปรารถนา ยุงมองฝันเป็นภาษาลับที่จิตใจพูดกับตัวเราเอง และการตีความสัญลักษณ์ในฝัน คือการเรียนรู้ภาษาที่เราไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในใจของเราเอง
ความฝันไม่ได้เหมือนกันทุกคืน บางคืนเราอาจฝันซ้ำๆเรื่องเดิมที่เคยเกิด บางคืนก็ฝันแปลกจนตัวเองยังตกใจ และบางคืนเราฝันแบบรู้ตัวว่ากำลังฝัน นี่แหละครับที่เรียกว่า Lucid Dream ในฝันประเภทนี้ เราเหมือนผู้กำกับหนังในหัวตัวเอง เราสามารถเลือกที่จะบิน ล่องลอย หรือเปลี่ยนเหตุการณ์รอบตัวได้ ความรู้สึกแปลกประหลาดนี้ มาพร้อมกับความตื่นเต้นและอิสระ บางคนถึงกับเล่นดนตรี วาดรูป หรือคิดโจทย์ซับซ้อนในฝันชัดๆ สิ่งที่น่าทึ่งคือ นักวิทยาศาสตร์บางคนสามารถติดต่อกับคนที่กำลังฝันอยู่ในห้องทดลองจริง โดยใช้สัญญาณตาในช่วง REM ผู้ทดลองสามารถตอบคำถามง่ายๆ ด้วยการกระพริบตา หรือเคลื่อนไหวร่างกายเพียงเล็กน้อย นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ยืนยันว่า ฝันคือปรากฏการณ์ที่สมองควบคุมได้ และสามารถสื่อสารได้บางส่วน นอกจากนี้ การศึกษาฝันซ้ำและฝันแปลก ยังชี้ให้เห็นว่า สมองมักใช้ฝันซ้ำๆเพื่อประมวลผลอารมณ์ หรือสถานการณ์ที่ยังแก้ไขไม่เสร็จ และฝันแปลกๆ อาจเป็นสัญญาณของความคิดสร้างสรรค์ หรือการเชื่อมโยงข้อมูลใหม่ๆ นี่คือเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับพยายามกระตุ้นให้ผู้คน ฝันแบบลูซิดเพื่อศึกษาและสร้างไอเดีย สรุปคือ ฝันแต่ละแบบไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นหน้าต่างสู่สมองและจิตใจของเรา และบางครั้งเราสามารถควบคุมและสำรวจมันได้ทำให้ฝันไม่ใช่แค่ภาพลวงตาในหัว แต่เป็นโลกที่เราสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมจริง ๆ
ฝันไม่ได้มีแต่เรื่องสนุกและสร้างสรรค์ บางคืน ฝันกลับกลายเป็นฝันร้าย เราตื่นตกใจ เหงื่อแตก หรือหัวใจเต้นแรง และบางครั้งความกลัวนั้นชวนให้เราสงสัยว่า เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายและสมองของฉัน นักวิทยาศาสตร์พบว่า ฝันร้ายมักเกี่ยวข้องกับความเครียดและอารมณ์ที่ค้างอยู่ สมองพยายามประมวลผลความกังวล ความกลัว หรือเหตุการณ์ที่ยังแก้ไขไม่เสร็จ ผลลัพธ์คือ เรื่องราวในฝันของเราจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่มีปรากฏการณ์หนึ่งที่ลึกลับ และหลายคนเรียกว่า ผีอำ หรือ sleep paralysis คุณอาจเคยตื่นขึ้นมา รู้สึกตัวตื่น แต่ขยับตัวไม่ได้ เหมือนมีใครมานั่งทับอก บางคนเห็นเงาหรือสิ่งลึกลับในห้อง และตกใจจนใจเต้นแรง ทางวิทยาศาสตร์อธิบายว่า นี่เกิดจากสมองที่ตื่นครึ่งหนึ่ง สมองส่วนที่รับรู้ว่าเราตื่นแล้วทำงานแล้ว แต่ร่างกายยังถูกล็อกจาก REM อยู่ และฝันบางส่วนอาจยังวนเวียนอยู่ในสมอง ผลลัพธ์คือ เรารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งอยู่ใกล้ตัว แต่จริงๆ แล้วมันคือความลึกลับของสมองเอง น่าสนใจใช่ไหมครับ ฝันร้ายและผีอำเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดว่า ฝันคือโลกของสมองและจิตใจที่ยังควบคุมไม่เต็มที่ และแม้ว่ามันจะทำให้เราตกใจหรือกลัว ก็ยังคงเป็นหน้าต่างให้เราเรียนรู้สมองของตัวเอง
คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางครั้งเราจำฝันเมื่อคืนได้ชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้น แต่บางครั้งก็ลืมหมด จนสงสัยว่าเราฝันจริงหรือไม่
คำตอบอยู่ในสมองส่วนฮิปโปแคมปัส นี่คือศูนย์กลางการจัดเก็บความทรงจำ ฮิปโปแคมปัสทำหน้าที่ประมวลผลความทรงจำระยะสั้น ให้กลายเป็นความทรงจำระยะยาว และยังมีบทบาทสำคัญในการจำฝันด้วย ตอนที่เราฝันในช่วง REM สมองสร้างภาพ เรื่องราว และอารมณ์ขึ้นมา แต่การจดจำฝันต้องอาศัยการเชื่อมต่อระหว่างฮิปโปแคมปัสกับสมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex ซึ่งสมองส่วนหน้าคุมความคิดเชิงตรรกะ และการจัดระเบียบข้อมูล นี่คือเหตุผลที่ บางคนจำฝันได้ละเอียด เพราะสมองส่วนหน้าและฮิปโปแคมปัสทำงานร่วมกันดี บางคนจำไม่ได้เลย เพราะในขณะนั้นสมองส่วนหน้าทำงานต่ำ หรือสมองพิจารณาฝันว่าไม่สำคัญ จึงลบออกโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ อารมณ์ยังมีผลต่อการจำฝันด้วย ฝันที่ทำให้ตกใจหรือมีอารมณ์แรง มักถูกจดจำได้ดีกว่าฝันปกติ ดังนั้นการจำฝันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการทำงานซับซ้อนของสมองที่เราแทบไม่รู้ตัว
คุณเคยได้ไอเดียจริงๆ ขณะตื่นอยู่ไหม บางครั้งความคิดสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในฝัน ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดคือ พอล แมคคาร์ทนีย์ นักดนตรีชื่อดัง บอกว่าเพลง Yesterday มาจากฝันที่เขาได้ยินทำนองเต็มๆในหัว เขาตื่นขึ้นมา แล้วรีบจดโน้ตทันที หากเขาไม่ทำ เพลงนี้อาจไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ไม่ใช่แค่ศิลปินเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ได้ไอเดียจากความฝันเช่นกัน เช่น ดิมิทรี เมนเดเลเยฟ ผู้ค้นพบตารางธาตุ เขาฝันถึงการเรียงธาตุต่างๆ อย่างสมบูรณ์แบบ ตื่นขึ้นมาและสามารถบันทึกตารางธาตุได้ทันที ทำไมฝันถึงสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ เพราะในช่วง REM สมองส่วนสร้างสรรค์และเชื่อมโยงข้อมูลทำงานอย่างเต็มกำลัง แต่สมองส่วนวิจารณ์จะทำงานน้อยลง ทำให้เราสามารถเชื่อมโยงความคิดที่ปกติไม่เกี่ยวข้องกันได้ นี่คือเหตุผลที่ฝันบางครั้งดูแปลก แต่กลับเต็มไปด้วยไอเดียใหม่ๆ สรุปง่ายๆ คือ ฝันไม่ได้แค่เป็นเรื่องบันเทิงหรือความลึกลับ แต่มันยังเป็นห้องทดลองสร้างสรรค์ส่วนตัว ที่สมองของเราสามารถคิดสิ่งใหม่ๆ หรือแก้ปัญหาที่ค้างคาในชีวิตประจำวัน ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณฝันเรื่องแปลกๆ ลองฟังใจตัวเองดู
บางที คุณอาจเจอไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตของคุณอยู่ในนั้น
ตลอดการเดินทางของเรา เราผ่านตั้งแต่ความเชื่อโบราณที่มองฝันเป็นสารจากเทพเจ้า ไปจนถึงการศึกษาเชิงวิทยาศาสตร์ที่ชี้ว่า สมองสร้างฝันขึ้นเอง เรายังได้เห็นมุมมองของนักจิตวิทยาอย่างฟรอยด์และยุง ที่บอกว่าฝันสะท้อนแรงขับ จิตใต้สำนึก และความคิดลึกๆของเรา แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ ฝันคือกระจกสะท้อนจิตใจและวิวัฒนาการของสมอง มันบอกเราได้ว่า แม้เราจะเข้าใจสมองมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังมีเรื่องที่เราไม่เข้าใจทั้งหมด บางคืน ฝันแปลกๆ ฝันชัดเจน หรือฝันซ้ำ อาจเป็นเพียงสัญญาณเล็กๆ ว่าสมองของเรายังทำงานอยู่ในโลกที่เรายังไม่สำรวจถึงขอบเขต และบางทีความฝันก็เป็นอีกจักรวาลหนึ่งในหัวเรา ที่รอให้เราเข้าไปสำรวจต่อไป ดังนั้นเมื่อคุณฝันคืนนี้ อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่แค่ภาพลวงตาในหัว แต่มันคือหน้าต่างสู่ตัวเราเอง และเป็นเครื่องยืนยันว่า สมองมนุษย์ยังเต็มไปด้วยความลึกลับ พร้อมให้เราเรียนรู้และค้นพบตลอดชีวิต และนี่คือ โลกแห่งความฝันของเรา